สวัสดีครับ วันนี้ผมสิมากินเหลี่ยมครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเหลี่ยมที่ผมเก็บมา นี่นะครับ ดูนะครับ เหลี่ยมครับผม มากินกันครับ เดี๋ยวผมลอง ทดสอบกันครับหน่วยแรก หน่วยหนึ่งมันจะได้สองอันเปียก เปลือกมันครับหลังจากที่เราผ่าแล้ว นี่จากหน่วยหนึ่งนั่นบ่ครับ เราผ่าแล้วมันก็จะเป็น เปิดแบบนี้ เปิดออก แฟบ นี่ครับเปิดออกแล้วเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับเปิดนี่ ไม่ใช่ได้สองอันครับอันหน่วยหนึ่ง วิธีกินครับนี่ครับอาวุธครับอาวุธลับ อาวุธในการกิน บ่มีอันนี้บ่ได้กินเลยครับ นี่เลยครับปื๊ด จิ้มลงไปครับ ป๊าบ กินกันนะครับนี่ นี่คือหนึ่งคำครับผม นี่คือการกินเหลี่ยมครับ อืม จริงๆแล้ว ตะกี้ผลไม้มันบ่หลายครับ อันนี้มันเป็น ผลไม้ที่เกิดเองตามฤดูกาล เกิดเองตามธรรมชาติครับ แล้วก็มันเป็นผลไม้ป่าครับ ถ้าว่าแม่นคนบ้านนอก คอกนาอีหลี ก็สิกินบ่เป็นแล้วก็บ่รู้จักครับ บักเหลี่ยมครับบักเหลี่ยม หน่วยหนึ่ง แฮ่งกินแฮ่งหลายครับ แบ่งออกได้เป็นสองครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งวิธีการ ผ่าครับผ่าบักเหลี่ยมครับ ไปเลยครับครับ อุปกรณ์ในการกิน เหลี่ยมครับ นี่ครับตามมาด้วยไม้จิ้มฟันครับ อุปกรณ์ในการกินเหลี่ยม เบิ่งวิธีการผ่าครับบัดนี้ นี่ครับ เหลี่ยมครับ นี่ โอ้โหอันนี้กินไม่ได้ครับ แบบนี้จะกินนะพี่น้องกินไม่ได้ครับ นี่
มีแต่ตาเดียวครับ ตาเดียว ตาเดียวดีกว่าไม่มีตา เก็บมาค่อนข้างหลายครับ อันนี้อันนี้กินไม่ได้เลยครับ ตาเดียวเลยครับ โอ้ เหลี่ยมคือจริงๆเนาะพี่น้อง ได้ครับ ตาประตรง นี่คือการผ่าเหลี่ยมครับอย่าไปปอกเปลือกแล้วก็อย่าไปยำกินที่ยังกินหมกนุ่มนะครับพี่น้องบ่ได้ครับ ขมครับ เปลือกมันสิออกขมๆครับเปลือกเหลี่ยม บ่ให้กินนะครับห้ามกิน บางคนว่าเอ้าว่าห้ามกินคือหัวมันขม เคยเคยลองกินแล้ว มันฝาดๆครับมันเลยบ่ขมหรอกฝาดๆ นี่ครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม หลายครับ
อย่า นี่นะครับบักเหลี่ยมครับ มา กินนำกันครับ มาครับกินต่อครับพี่น้องเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม โอ้ นี่ได้ครับนี่ถือว่าไง อืม ถ้าเป็น แต่ก่อนบ่ครับ แต่สมัยผมอยู่บ้านเนาะ ถือว่า ถือว่าที่สุดเด้ครับได้กินบักเหลี่ยมนี่ถือว่าคักแล้วครับ ยามฝน กินบักเหลี่ยมบักพริกพวน ยามมัน ยามฝนครับยาม ลงนา ผู้เฒ่าว่า เก็บบักเหลี่ยม ยามเกี่ยวข้าวก็ เก็บบักตูม เพิ่นว่า หาเก็บบักตูมแหน่ แต่กี้มัน ผลไม้มันบ่หลายครับบ่คือซุมื้อนี้ มีกินได้ตลอดปีก็คือบักตะกบครับ กินได้อยู่ตลอด นี่ครับ เลี่ยมครับเลี่ยม ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ไป นอนบ้านปู่วัน ศุกร์วันเสาร์ครับ วันศุกร์ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงปั่นจักรยานไปนอนบ้านปู่ ยามมื้อเช้า ปู่ก็สิพาออกไปนาครับ ทางออกไปนาสิย่างผ่านวัด แต่กี้ย่างเอา ไปนาปั่นจักรยานแหน่ย่างแหน่ สิมีกกบักเหลี่ยม อยู่หน้าวัดครับ ไปยามมื้อเช้านี่ไปเก็บ แต่บักเหลี่ยม มันสิหน่วยใหญ่ครับ หน่วยบักใหญ่เลยอันนี้ อันนี้ถือว่าหน่วยยังบ่ใหญ่ปานใดครับ ถ้าหน่วยใหญ่อีหลีมันสิ โอ้ เกือบหน่วยส่ำบักบก โรงงานพี่หมออั๋นพู้นล่ะครับ หน่วยบักใหญ่เลย ได้เทื่อละบ่หลายเดะครับ ห้าหกหน่วยนั่นล่ะ อย่างได้ เอาไปผ่ากิน ก็ถือว่าแซ่บครับ นั่นล่ะ วิถีชีวิตตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับ ฮอดยามเกี่ยวข้าวก็ ปู่ก็สิไป หาหมากแดงครับ แถวบ้านผมมีต้นบักแดง หมากแดงนี่ ข้างในมันสิเป็นคือจั่ง คือจั่งเม็ดกฐินนี่ล่ะครับ แต่ว่ามันสิเม็ดใหญ่ แซ่บคือกันครับเพิ่นก็ดาย สมัยเป็นเด็กน้อยผมสิบ่ค่อยได้กินดอกครับ บัก องุ่น แอปเปิล สตรอเบอร์รี่บ่ได้พ้อครับ อย่างเก่งก็บักเงาะ ได้พ้ออยู่เงาะกับลำไยครับ บักเงาะ ลำไย แตงโม นี่ครับ นอกนั้นก็ <laughs> เป็นผลไม้ตามฤดูกาลครับ มันก็สิออกรสชาติออก มันมันครับ มันมัน มัน แต่ก็สิบ่ทันส่ำบักบกครับ มีความมันความหวานนิดนิด กินคาวเดียวครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง พู้นน่ะ เต็มกำ กินคาวเดียวว่าหั้นน่ะ หกห้องครับ ถ่ายอีกหน่อยกัน มาสุดท้ายพี่น้อง ส่งท้าย ส่งท้าย ส่งท้ายเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ บักเหลี่ยมนี่มียางอยู่เด้อครับ แต่ว่าบ่มี โอเคครับ การกินบักเหลี่ยมของผม มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตีสามแล้วครับ ก็ ขอบคุณหลายๆครับ จั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ